สวัสดีครับ ผมลูกพี่เมฆครับ
สวัสดีค่ะ YUKIDEKYOU ค่ะ และนี่คือรายการ Pro League Talk รายการที่จะทำให้คุณรู้ลึก
รู้จริงและทันเหตุการณ์ครับ
เกี่ยวกับทุกเรื่องเลยค่ะ ใน Free Fire Pro League Season 5 Presented by dtac
กลับมาแล้วกับ EP ที่ 7 ครับพี่ยูแล้วต้องบอกว่า EP นี้เป็น EP ก่อนถึงช่วงที่สำคัญที่สุดในซีซั่นนี้
ใช่ค่ะ ใกล้กันเข้ามาแล้วนะคะสำหรับรอบ Grand Final ของเรานะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะทุกคนคะ เวลา 13 นาฬิกานะคะ บ่ายโมงตรงเจอกันแน่นอนทางช่องทาง YouTube เท่านั้น Garena Free Fire Thailand กดคลิกไปเลยจ้า
ตื่นเที่ยงมาเนี่ยทานรับประทานอาหารให้พร้อมแล้วก็รอรับชมความมันแบบเต็มๆยาวๆจนจบทัวร์นาเมนต์ไปเลยครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการแข่งขันใน Grand Final เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีทีมไหนที่เข้าสู่รอบ Grand Final บ้างนะครับ12 ทีมครับทีมแรก EVOS Phoenix แชมป์เก่า2สมัยและเป็นแชมป์โลกทีมล่าสุดของโลกใบนี้นี่ไม่มีทีมไหนที่เกรงกลัวเขาเลย
ค่ะ ค่ะ โหซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการป้องกันแชมป์ที่หนักหนาสาหัสสำหรับ EVOS Phoenix เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าซีซั่นนี้มาตรฐานของทุกๆทีมสูงขึ้นจนน่าตกใจ เป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดกันเลย อันดับ 2 ของเราค่ะตามมาด้วย KOG Kings of Gamer Club นั่นเองค่ะ
ครับผม2ทีมเนี้ยจริงๆห้ามหันกันมาหลายซีซั่นแล้วซีซั่นที่แล้ว KOG อาจจะพลาดในรอบ Grand Final ไปแต่ซีซั่นนี้เนี่ยรอบ mid-season เขาคว้าไปแล้ว1ครั้งนะครับสำหรับแชมเปี้ยนแล้วต้องไปดูว่ารอบ Grand Final จะกลับมาฟอร์มฮิตฟอร์มฮอตได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
รูปแบบการเล่นของทีมเนี่ยก็มีทั้งขึ้นแล้วก็ลงแบบหาตัวจับยากมากๆ ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันที่มันเป็นการแข่งขันแบบวันเดียวจบแบบนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆสำหรับ KOG ค่ะ
ทีมที่ 3 ครับทีมต่อไป CGGG เกือบจะได้แชมป์อยู่แล้วพลาดนิดเดียวเท่านั้นแล้วมันเป็นพลาดช็อตใหญ่ที่เป็นช็อตฝังอยู่ในใจกับการโดน FW Keroro ซึ่งตอนนั้นยังใช้ทีมโรบินฮูดอยู่นะครับเป็นการเก็บ1-4 แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนแล้วฟอร์ม drop ลงไปในช่วง2เกมสุดท้ายทำให้ทางด้านของ EVOS Phoenix หรือ EVOS Esports ก้าวข้ามมาแล้วก็แซงมาเป็นแชมเปี้ยนได้นะครับ
ไม่แน่นะคะว่าการเดินทางในครั้งนี้ของเขาอาจจะถึงเป้าหมายในซีซั่นนี้ก็ได้ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันไปค่ะ ทีมที่ 4 E Arena ค่ะ
ฟอร์มในช่วงท้ายซีซั่นในรอบ Regular Season เนี่ยดีมากๆซ้อมมา6เกมเนี่ยมีถึง 99 คะแนนบ้าง
ค่ะ
90 บวกบ้างคะแนนสูงมากสำหรับการเล่น 6 เกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งทีมที่ไม่สามารถมองข้ามเขาไปได้เลยหวังว่าจะคว้าแชมป์อยู่นะครับ
แต่ว่ากระต่ายตัวนี้ค่ะอาจจะต้องแบบว่าอกสั่นขวัญแขวนเพราะทีมที่ตามมาเขาเป็นถึงราชสีห์กันเลยทีเดียวกับ FWE Sport ค่ะในอันดับที่ 5 ค่ะ
อยู่บริเวณอันดับ 2 อันดับ 3 ในรอบ Regular นะครับเก็บคะแนนมาดีแต่มาแผ่วปลายในช่วงท้ายซีซั่นเกมการแข่งเนี่ยว่าแผ่วแล้วเกมการซ้อมจริงๆก็ แอบแผ่วเหมือนกัน แต่เป็นการแผ่วเพื่อลองแผนระดับ
อืม
MVP Pro League รอบ Grand Final ในซีซั่น 4 อย่างทางด้านของเคโรโรอยู่ในทีมด้วยความคม
อืม
ความคล่องแคล่ว skill play ไม่แพ้ใครในลีกแน่นอน เราไล่ไปอีกประมาณ 7-8 ทีม เราก็จะพูดกันเสมอว่าไม่มีทีมไหนที่สามารถมองข้ามได้เลย
ยากเลยอะงั้นแปลว่าคำถามต่อไปของยูกิเนี่ยอาจจะทำให้พี่เมฆเนี่ยถึงกับแบบต้องปวดหัวกันเลยมาอยู่กันที่อันดับ6ของเราค่ะ Perfect Shot นั่นเองเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองมากๆเพราะได้ข่าวว่าคนรวมทีมทีมนี้นี่ไม่ธรรมดาค่ะ
น้องๆอาจจะมีใหม่บ้างเก่าบ้างปะปนกันไปมาผสมกัน
อืม อืม เออ
แต่คนที่ผสมมันเป็นระดับแชมป์เอเชียมาแล้ว
Ingredient วัตถุดิบมันดีมากๆอยู่แล้วแล้วพ่อครัวนี่คือแบบระดับ Michelin นะคุณกี่ดาวก็ว่าไป
คือทีมนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นทีมที่มีการเดินเกมและความละเอียดในการเล่นความรัดกุมในการเล่นค่อนข้างสูง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาได้เดินเกมยันท้ายเกมเมื่อไหร่หรือว่าไม่มีการ fight ในช่วงต้นเกมเนี่ยทีมนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจในช่วง late game ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนกับการโซนพื้นที่การ fight ด้วยการอะไรอย่างเงี้ยนะครับรัดกุมมากทีมต่อไปครับ Neolution eSport ปอนซ่าหรือปอนซัตโฟนะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ยจริงๆผมว่าเติมเต็มในการ
อืม
fight ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆแน่นอนแหละการเดินเกมเขาอาจจะช้าหน่อยแต่การทิมแต่ละจุดการ fight แต่ละทีมเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนผมไม่สนหรอกว่าใครเป็นใครผมพร้อมที่จะทิมทุกทีมอยู่แล้ว
อะก็ต้องดูค่ะว่าทีมนี้เนี่ยเตรียมความพร้อมมาสำหรับรอบ Grand Final มากน้อยแค่ไหนอีกหนึ่งทีมนะคะเรียกได้ว่าแฟรนไชส์นี้นี่เข้ามาถึง2 เขามาก่อนเป็นทีมแรกเลยนะคะ
ครับ
Syzygy นั่นเองเป็นทีมที่ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเนี่ยรู้สึกได้ว่าชื่ออ่านยากที่สุดแล้วแล้วก็ทำให้จำชื่อได้ง่ายมาก
ครับผม ใช่ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวพอสมควรสำหรับสมาชิกทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่ามากประสบการณ์จากทีมเบคอนอย่างรีเทิร์นแพทริกจากทางด้านของ
อา
KOG ไปผสมกันเป็นตัวหลักก็จะมีสมิงนะแล้วก็มีน้องซัมเมอร์นะครับสไตล์การเล่นชัดเจนมากสำหรับซีซั่นนี้นะครับเจอคนข้างหน้าบางทีมอาจจะเลี่ยงบางทีมอาจจะโซนแต่ไม่ครับ
อา
CCG สิ่งเดียวที่เขาทำคือบุกทะลวงเข้าไปแล้ว fight ให้ชนะอาจจะมีพลาดกันบ้างแต่ว่าแน่นอนแหละถ้าเขา
อืม ค่ะ อืม
fight แล้วเครื่องเขาติดแล้วเขาติดกัน2 fight ได้เนี่ยคะแนนในเกมเกมเดียวของเขาเนี่ยอาจจะเยอะถึงราวๆ 20 เกือบ
โอ้
30 คะแนนเลย
อุ๊ย
ต้องดูนะ
หนาวๆร้อนๆหนาวๆร้อนๆค่ะทีมต่อไปค่ะเป็นทีมที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยหนาวๆร้อนๆจนตกใจกันเรียกได้ว่าลุ้นยันหยดสุดท้ายเลยนะคะเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจริงๆแต่มาแล้วค่ะกับ Attack All Around ค่ะ
ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าทีมระดับ Attack All Round ถ้าได้กลับเข้ามาในสู่รอบ
อืม
Grand Final เล่นวันเดียวจบประสบการณ์เขามันเหลือๆแผนแต่ละแผนที่สะสมมาในช่วงของรอบ
อืม
Regular Season จะทำให้ทีมทีมนี้เนี่ยบ่มเพาะและออกมาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มากๆอีก 1 ทีมนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Attack All Round FWKOG นี่วัดกันยันเกมสุดท้ายนะ เชื่อใจได้เลยว่าเกมในระดับวันเดียวจบ 6 เกม 7 เกมอย่างเงี้ยนะ จัดให้แน่นอนนะครับสำหรับ Attack All Round ครับ
แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งทีมค่ะ Delta X
โอ้โห นี่ก็อีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าหัวใจสั่นช่วงของ play โอ้โห
กินกาแฟเหรอคะ
ลุ้นเนี่ยแหละครับ ในช่วง Play In Delta X เกือบไปเหมือนกันมาได้เกมที่
<chuckles>
5 ที่ยิงกับทางด้านของ
เออ
Attack All Round ในเกมชำระบาปแล้วยิงเยอะคะแนนพุ่งกลับมาแล้วผ่านเข้าสู่รอบ Grand Final ได้ ความเก๋ามีอยู่แล้วจัมเปอร์ซีซั่นนี้เล่นโดดเด่นมากนะ เติมเต็มไปด้วยไก่ปิ้งและสาคูสไนที่ชำนาญการแบบนี้อาหารเลย
อุ๊ยอร่อยคือนี้เขาหิวกันขนาดนั้น
มีเป็นอาหารมาเลยไก่ปิ้งและสาคูนี่คือตบอิ่มตบอิ่มเลยทีนี้
มาเป็นเซต
<laughs> น่าจะเป็นก้างของหลายๆทีมในการลุ้นแชมป์และเขาเองก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะลุ้นแชมป์นะครับ
ใช้ดวงใช้ความสามารถใช้ทุกอย่างโกงความตาย เข้ามาจนถึงแบบรอบ Grand Final ได้กับ Free Fire Blue Wave ชลบุรีค่ะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะมีหนึ่งที่เคยเป็นแชมป์อย่างอีธานนะครับกลับมา
ดูเข้มขึ้นเยอะเลย
เดินเกมแล้วก็ดูดีขึ้นมากๆนะครับนะลูกี้แต่ว่าไม่น่าใหม่อย่างฟิกเซอร์ที่โอ้โหฝีมือมันฉกาจฉกรรจ์อยู่แล้วนะครับปีเตอร์อดีตเบคอนอีกหนึ่งคนที่ขยับเข้ามาความเก๋าของอุบลแบบไฉไลสุดๆโดนบูโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับในทีมสำหรับ
อืม
Free Fire Blue Wave ชลบุรี ความคมและการเดินเกมคิดเกมดีขึ้นเยอะกว่าซีซั่นที่แล้วนะครับ และอีกหนึ่งทีมครับพี่อยู่ทีมสุดท้าย ถ้าให้พูดกันจริงๆในบรรดา 12 ทีมเนี่ยผมเชียร์ 2 ทีมนะ ถ้าไม่นับ KOG คือ CCG กับ CPC 2 ทีมนี้น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะ CPC ที่สามารถเอาชนะ USMile Gamer มาได้เพียงแค่ 1 คะแนนและผ่านเข้าสู่รอบ Grand Final ผมมองว่าเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กและ team spirit ค่อนข้างสูง การยืนโซนพื้นที่ยืนตำแหน่งการสื่อสารดีมากๆ ทุกทีมอาจจะมองข้ามมากที่สุด มันเท่ากับว่าลายการเดินของพวกเขาจะสะดวกสบายกว่าทีมอื่นพอสมควรว่า
อาใช่
CPC คือแจ็คที่จะรอฆ่ายักษ์บรรดาอีก 11 ทีมเนี่ยให้หล่นลงไป
ทุกทีมมันดูสำคัญหมดเลยอะแต่ว่าก็ต้องแบบก็ต้องถาม <laughs>
ครับผม
ก็ต้องถามคำถามยากมาก4อันดับค่ะที่คุณคิดว่าจะเป็นอันดับ1 2 3 4 ของรอบ
โอ้
Grand Final
โหยากมากเลยนะ
อุ๊ยบอกแล้วบอกแล้วว่าคือแต่ละทีมนี่ก็คือมองข้ามไม่ได้เลยนะ
ยากจริงๆนะ Grand Final ในซีซั่นนี้มี 5 ทีมที่จะได้ไป Free Fire Asia Championship ถูกไหม
อุ๊ยงั้นขอ5ดีกว่า
ผมมองว่ายังไง EVOS น่าจะติด KOG น่าจะติด อีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจคือ E Arena CGGG ไปได้ อีกทีมหนึ่งลุ้นเอา
อะ เฮ้ยไม่ยอมเลือกอะทุกคนในหัวอะคล้ายพี่เมฆมากแต่อาจจะผิดกันทีม2ทีมอะไรอย่างเงี้ยที่เราเอาใจช่วยนะอันนี้ส่วนตัวเลยเอาใจช่วยเฉยๆนะทุกคนแล้วสำหรับน้องๆล่ะคะคิดว่าทีมไหนบ้างจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะที่จะได้ไปแข่งขันกันต่อใน
ไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือก
FFAC คะ5ทีมของน้องๆคือทีมไหนคอมเมนต์กันมาข้างใต้นี้ได้เลยนะจ๊ะผู้เล่นบ้างดีกว่าถ้าจะให้ตอนนี้เราคัดออกมาละเห็นแล้ว12 ทีมจัด All Star ให้ยูกิหน่อย
สักแบบสักทีมหนึ่งใช่ไหม4คน
สักแบบ เอาตัวสำรองด้วย2
อ่ะโอเคโอเคโอเคครับ
เออ ให้ตัวสำรองด้วย 2เข้าใจเพราะถ้า <laughs> มันยากมาก
โอเค อีโวโจนะ
โดนใจ
อีโวโจนะ
คนเดียวกันใน
ครับ
อือฮึ
คนที่2 เคียวจิโอซาก้า77ครับ คนที่3เนี่ยน้องแพทริกจาก CCG
อืม
เลือกยากมากแต่ตำแหน่งตรงนี้ผมขอเป็น already จาก E Arena เติมไปจริงๆ ปุนก๊อตจาก Attack All Round ครับ คนสุดท้าย FWK Lolo ครับ
โอ้โฮฟังแล้วดูแบบอยากเห็นสักครั้งเหมือนกันนะไว้ไปบอกทีมงานดีกว่าว่าเออไปติดต่อกับต่างชาติแล้วจัด All Star ฝั่งนู้น All Star ฝั่งเราที่เป็น Pro Player ล้วนเนี่ยมาลองแบบปะทะกันดูน่าจะสนุกน่าดูเรามีการโหวตกันอยู่นะคะเกี่ยวกับ
เออน่าสนใจ น่าสนใจ
Game of the Year ในสาขาของ Mobile Game นั่นเองค่ะโปรโมตกันในเว็บไปแล้วน้องๆอย่าลืมไปโหวตกันนะให้เกม Free Fire ของเราเนี่ยได้อันดับ1อีกครั้งหนึ่งในปีนี้นั่นเองค่ะแต่ก่อนจะลากันไปค่ะฝากกันไว้ทิ้งท้ายอีกสักนิดหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบถามพี่ยูกิกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าจะมีอะไรมาแจกไหมใช่ไหมล่ะ
มีแน่นอนครับ ผมบอกเลยนะครับแน่นอน
มีแน่นอนค่ะกับกิจกรรมนะคะ Milestone นั่นเองค่ะกิจกรรมที่เราจะนับยอดคนดูค่ะน้องๆค่ะว่าเฉพาะช่องทาง YouTube เท่านั้นและนับจุดสูงสุดณขณะหนึ่งขอแค่ณขณะหนึ่งนะน้องๆของรางวัลมีอะไรบ้างขออนุญาตอ่าน <laughs> ขั้นที่1นะคะถ้าเกิดคนดูค่ะพร้อมกันครบ
ครับ
100,000 คนรับไปเลยนะคะตั๋ว Diamond Royal ค่ะ3ใบนะคะซึ่งตรงนี้นี่บอกเลยมูลค่าแบบ180 เพชรเลยนะ ไม่ธรรมดาขั้นที่2ค่ะซึ่งถ้าคนดูนะคะครบพร้อมกัน
อืม ครับ
200,000 คนค่ะก็จะได้รับนะคะในส่วนของชุด costume ค่ะ Skull Rocker Female เอ้ยเอาไปเลยและขั้นที่3ค่ะอันนี้สูงสุดเลย
อืม
300,000 คนค่ะก็จะได้ในส่วนของ skin ปืน AUG Cosmic นะคะ Teleportia แบบถาวร
มันยังไม่มีนะ มันยังไม่มีในเกมด้วยนะน้อง
ก็แอบเอามาแจกที่นี่ไงล่ะร่วมสนุกกันได้นะคะในการรับชมการแข่งขันในรอบ
ๆโอ้โห
Grand Final ค่ะของ Free Fire Pro League Season 5 Presented by dtac นั่นเอง
ครับผม อย่าลืมช่องทางการติดตามพวกเราด้วยด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะไม่ว่าจะเป็น Garena Free Fire Thailand หรือ Free Fire Esports TH ค่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะใน EP หน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลิ้นพันน่ะเป็นอะไร
เราใช้บ่อยหรือเปล่า
พูดเยอะ
<coughs>
<laughs>